ทีนี้เราก็จะมาดูเนาะว่าไตนั่นน่ะมันทำหน้าที่อะไรบ้าง หน้าที่หลักๆของไตหรอ มันก็กรองของเสียนะคะ มีการดูดกลับน้ำ มีการรักษาดุลยภาพปริมาณน้ำและแร่ธาตุภายในเลือดของเรา รักษาความเข้มข้นของเลือดของเราให้คงที่นั่นเอง เราจะเห็นเลยว่าแต่ก่อนหน้านี้วิดีโอก่อนหน้านี้ ครูครูปอแนะนำอะไรไว้ ก็คือแนะนำว่าไตเนี่ยมันระบบของไตระบบขับถ่ายของไตมันมีองค์ประกอบก็คือมีไต มีท่อไต มีกระเพาะปัสสาวะ มีท่อปัสสาวะใช่ไหมแต่ว่าเรามาดูตรงไตเนาะเพราะว่าตะกี้บอกว่าภายในไตจะมีหน่วยไตนะหรือเนฟรอนนั่นเอง อยู่ในไตเนี่ยข้างละเป็นล้านหน่วยด้วยกัน เพราะตัวนี้จะทำหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือดนะคะ แต่ไตเองจะมีสองชั้นด้วยกัน คือไตชั้นนอกที่เราเรียกว่าคอร์เทกซ์ไตชั้นในเรียกว่าเมดูลานะคะ ซึ่งภายในเนี่ยประกอบไปด้วยเนฟรอนนั่นเองก็คือหน่วยไตนะคะอ่าทีนี้เราก็จะเห็นว่าเอ่อไตเนี่ยมีเลือดเข้ามากรอง แต่เลือดที่เข้ามากรองที่ไตนั้นนะคะ มาจากหัวใจนะคะ แสดงว่าเป็นเลือดดีนะ เข้ามากรองแล้วก็ออกไปในหลอดเลือดดำเหมือนเดิม ทีนี้เรามาดูรูปหน้าตารู้จักเกี่ยวกับหน่วยไตนิดนึงนะคะ หน่วยไตเนี่ยนะคะก็จะมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ ตัวนี้ค่ะตรงกระจุกของเส้นเลือดฝอยเนี่ยค่ะ เราเรียกว่า glomerulus นะคะ แล้วภายใน glomerulus เนี่ยจะอยู่ภายในโบแมนแคปซูลนะคะนะซึ่งโบแมนแคปซูลเนี่ยเป็นส่วนต้นของท่อหน่วยไตนะคะ มันจะเป็นกระเปาะทรงกลมนะคะ มีผนังสองชั้นด้วยกันนะคะ และแต่มีรอยบุ๋มเข้าไปข้างในคล้ายถ้วยนั่นเอง ซึ่งเป็นถุงที่รองรับ glomerulus นั่นเองนะคะ ตัวนี้ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของหน่วยไตต่อไปนี่ไงคะเป็นสายยาวมาเลยฝั่งนี้นะคะ เราเรียกว่าท่อท่อของหน่วยไตนะ แต่ท่อหน่วยไตมันยาวมากเลย เราเลยแบ่งออกเป็นสามส่วน ก็แบ่งออกเป็นท่อหน่วยไตส่วนต้นนะคะ ซึ่งเราเรียกว่า proximal convoluted tubule นั่นเองนะคะ pro ก็คือแปลว่าก่อนนะลูกนะคะ ก็แปลว่าส่วนต้น แล้วท่อหน่วยไตส่วนกลาง เราจะเรียกว่า loop of Henle นะคะ ซึ่งอักษรคล้ายตัว U นะคะ ตัวนี้ บริเวณตัวนี้จะมีการดูดน้ำและคลอไรด์กลับได้มากนะคะ ต่อไปเรามาดูบริเวณตรงนี้ค่ะ ท่อหน่วยไตส่วนท้าย เราจะเรียกว่า distal convoluted tubule นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีการดูดกลับ ดูดน้ำกลับเหมือนกันนะ แล้วก็จะถูกควบคุมโดยฮอร์โมนที่ชื่อว่า antidiuretic hormone นะคะ หรือเราเรียกว่าฮอร์โมน เอ ดี เอช นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่าฮอร์โมน เอ ดี เอช เนี่ยมันมีการควบคุมตรงนี้ยังไงนะคะ ทีนี้พอหลังจากนั้น หลังจากนั้นก็มันจะเข้าสู่ท่อรวม ท่อรวมเนี่ยเราจะเรียกว่า collecting duct นะคะ collecting duct นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวรวมปัสสาวะนะคะ แล้วส่งต่อไปที่ท่อของไต อ่า โอเค ดังนั้นเรามาดูขั้นตอนการทำงานของหน่วยไตกันมีทั้งหมด สาม ขั้นตอนก็คือมี หนึ่ง กรอง ดูดกลับ หลั่งสารนะคะ กรองก็คือ filtration ดูดกลับหรือ absorb แล้วก็การหลั่งสาร secretion นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันกรองตรงไหน ดูดกลับตรงไหน หลั่งสารตรงไหน อ่ะ ตัวแรกเลยกรอง กรองก็ต้องกรองที่ glomerulus ค่ะ glomerulus เป็นกลุ่มของเส้นเลือดฝอย ทำหน้าที่เป็นเครื่องกรองนะคะ พวกนี้ก็จะกรองสารทุกอย่างเลยในน้ำเลือดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำกลูโคสโปรตีนนะคะ เกลือแร่ ยูเรียไอออน แต่จะไม่ยอมให้เม็ดเลือดแดงหรือโปรตีนขนาดใหญ่ๆผ่านได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้ามันผ่านขึ้นมาแปลว่าไตเราทำงานผิดปกติแล้ว โอเคไหม มันเพราะมันกรองเสร็จมันก็เข้าไปอยู่ใน Bowman capsule นะคะ โอเค ดังนั้นเราก็เปรียบเสมือนว่า เฮ้ย glomerulus เหมือนกับตัวกรอง และ Bowman capsule เหมือนกับถ้วยอะที่เก็บสิ่งสารที่กรองเอาไว้อะค่ะอ่า ทีนี้ต่อไปเรามาดูก่อน พอมันกรองเสร็จส่งไปที่ไหนหรอ ก็ส่งไปที่ท่อของหน่วยไต ท่อหน่วยไตครูบอกแล้วว่าแบ่งเป็นสามส่วน เข้ามาส่วนแรกเลยส่วนต้น ซึ่งมันจะมีการดูดกลับบริเวณตรงนี้มากที่สุดนะคะอ่าที่ท่อหน่วยไต ถ้าท่อหน่วยไตส่วนต้นกับ Loop of Henle หรือท่อหน่วยไตส่วนกลางนั่นเอง บริเวณตัวนี้นะคะก็จะมีการบริเวณท่อหน่วยไตส่วนต้นเนี่ยก็จะมีการดูดกลับของของน้ำนะคะมากนะมีการดูดกลับของน้ำและก็มีการดูดกลับสารที่ยังมีประโยชน์อยู่ไม่ว่าจะเป็นกลูโคสนะคะกรดอะมิโนนะคะโซเดียมคลอไรด์แล้วก็มีการดูดกลับยูเรียเล็กน้อยด้วยนะคะตรงบริเวณตรงนี้อ่าแต่อย่าลืมนะบริเวณ Loop of Henle เนี่ยก็จะมีการดูดกลับน้ำและก็พวกโซเดียมคลอไรด์มากนะคะแต่ว่าบริเวณส่วนต้นก็จะเป็นดูดกลับสารที่ยังมีประโยชน์อยู่แก่ร่างกายนะคะอ่าซึ่งต่อไปเราก็ไปดูการดูดกลับที่ท่อส่วนปลายกันนะคะ ที่ท่อส่วนปลายเนี่ยครูบอกแล้วว่ามีการดูดกลับของที่โดยมีการควบคุมโดยฮอร์โมนที่ชื่อว่า เอ ดี เอช นั่นเองเป็นตัวประกอบนะคะ ตัวนี้อ่า แต่ที่ขดท่อส่วนปลายเนี่ยนะคะ มันนอกจากมันมี มันมีการดูดกลับแล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะมีการหลั่งสารออกมาบางอย่างด้วยนะคะ ดังนั้นการหลั่งสารเนี่ยก็จะเกิดที่บริเวณท่อหน่วยปลายมากที่สุด หลั่งสารเนี่ยหลั่งสารเช่นประจุไอออน เพื่อปรับสมดุลค่า pH เนี่ยค่ะให้มันเป็นกรดอ่อนๆ สร้างสารจำพวกแอมโมเนีย อ่านะคะ หรือว่าแม้กระทั่งใครเสพยาบ้า ใครเสพยาสารเสพติดก็จะปล่อยตรงนี้ออกมาด้วยนะคะ โอเค เราก็จะเห็นเลยว่าในการดูดกลับของในการดูดกลับของท่อหน่วยไตนั้นนะคะ ก็จะมีตรงนั้นมีเส้นเลือดฝอยเต็มไปหมดเลยถูกไหมคะอ่าซึ่งมันก็จะมีวิธีที่ใช้ก็คือทั้ง active transport และ passive transport และทั้ง pinocytosis ด้วย มีครบเลย เราเรียนไปแล้วนะในสัปดาห์ก่อนหน้านี้ วันหนึ่งๆเนี่ยร่างกายเราก็จะขับปัสสาวะออกมาประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรด้วยกันนะคะ อย่าลืมว่าฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องต่อการ ดูดกลับสารนั้น ดูดกลับน้ำนั้นก็คือฮอร์โมน เอ ดี เอช นะคะ หรือว่า Anti Diuretic Hormone นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะครอบคลุมอยู่ที่หน่วยไตส่วนท้ายและก็ท่อรวมนั่นเองนะคะอ่ะ ตอนนี้เราก็รู้พอคร่าวๆแล้วว่าไตทำงานยังไง